นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพนะครับนี่คือรายการในบริบทหรือ In Context ของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลทางอสมท thinkingradio เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม แต่รายการนี้ขึ้น YouTube เท่านั้นเฉพาะ ทุกเช้าวันศุกร์และจะอยู่ใน YouTube ตลอดไปนะครับวันนี้จะคุยถึงเรื่อง สงครามการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเป็นหลักใหญ่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น มีข่าวว่ารัฐบาลอเมริกันไม่รับนัดคณะเจรจาการค้าเรื่องภาษีศุลกากรหรือ tariff จากประเทศไทย นำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และขอให้เรากลับไปทบทวนรายละเอียดแล้วค่อยนัดใหม่กันอีกทีนึง การเลื่อนไม่รับนัดในครั้งนี้ ถือเป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดว่าจะรับนัดหรือไม่ เมื่อไหร่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำสงครามการค้าที่อเมริกาประกาศรบกับไทยฝ่ายเดียว โดยไม่มีการเจรจาก่อนจะประกาศสงครามหรือหลังเริ่มสงครามไปแล้ว เป็นการเอาเปรียบประเทศที่เล็กและด้อยกว่าเช่นประเทศไทยไม่แยแสต่อกฎเกณฑ์และกฎหมายระหว่างประเทศที่กำกับดูแลการค้าในโลกนี้โดยองค์กรที่เรียกว่าองค์การการค้าโลกหรือ World Trade Organization หรือ ดับเบิลยู ที โอ อันเป็นองค์กรที่สหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมากับมือ ร่วมกับประเทศอื่นๆรวมทั้งไทยด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาบัดนี้สหรัฐอเมริกาแหวกกฎเกณฑ์ของ ดับเบิลยู ที โอ สร้างกำแพงภาษี กันสินค้าต่างๆจากต่างประเทศ ไม่ให้เข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา เพิ่มภาษีศุลกากรหรือภาษีสินค้านำเข้าให้สูงมากขึ้นผิดความตกลง จนราคาสินค้าสูงมากจนอาจขายได้น้อยหรือขายไม่ได้เลยในอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้คนอเมริกันซื้อสินค้าต่างประเทศน้อยลง เพิ่มภาษีนำเข้าให้สูงเสมือนเป็นกำแพงขวางกั้น การนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่น แล้วไปจูงใจให้คนอเมริกันตั้งโรงงานผลิตสินค้า ผลิตเองขายเองใช้เองในประเทศของตัวเองเท่านั้น โดยไม่คำนึงว่าโลกปัจจุบันเป็นโลกที่ ตกลงกันแล้วโดยองค์การการค้าโลก ว่าเป็นโลกที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันเป็นการค้าแบบเสรี การผลิตชิ้นส่วนองค์ประกอบต่างๆจนกลายมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปในที่สุดนั้นมันขึ้นอยู่กับหลายๆประเทศร่วมกันแบ่งงานผลิตชิ้นส่วนอะไรตามความต้องการเหมาะสมของต้นทุน แรงงานวัตถุดิบเทคโนโลยีและองค์ประกอบต่างๆกว่าจะนำมารวมกันประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูปส่งขายได้ต่อไป ทั้งโลกก็ผลิตสินค้าทุกอย่างมีที่มาของชิ้นส่วนประกอบจากหลายๆประเทศ แต่สหรัฐอเมริกาคิดว่าจะต้องจัดการกับทุกประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาโดยขึ้นภาษีศุลกากรให้สูงเข้าไว้ ประเทศไทยโดยภาษีศุลกากร ประกาศเป็นทางการเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันยี่สิบหกที่ผ่านมา โดนอัตราเก็บถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาสูงเป็นหนึ่งในสิบประเทศระดับบนของโลก ที่ได้เปรียบดุลการค้าสูงสุดกับสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าความขยันหมั่นเพียรประสิทธิภาพในการผลิตและส่งออกของเรา ก็กลายเป็นที่ที่สหรัฐอเมริกาต้องการจะปิดกั้นและทำลาย ต่อมาสหรัฐได้เลื่อนกำหนดการเก็บภาษีศุลกากรที่จะเก็บจากเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเก็บจากประเทศอื่นในอัตราที่ต่างกันไป เลื่อนไป เก้าสิบ วัน แต่ระหว่างนี้ยังคงเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน มาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศกำแพงภาษีสำหรับสินค้าประเภทพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ถึง สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับประเทศไทย ซึ่งก็ใช้อัตราเดียวกันนี้กับสินค้าโซลาร์เซลล์หรือเซลล์แสงอาทิตย์จากมาเลเซีย เวียดนามและเขมร ก่อนที่ข่าวนี้จะมาถึง นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน ดังนี้ รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงประเด็นการเลื่อนเจรจาเกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจและการปรับขึ้นภาษีกับสหรัฐว่า ประเด็นการเจรจาเพื่อพูดคุยได้มีการเลื่อนซึ่งทางด้านประเทศไทยทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ได้มีการพูดคุยกันถึงมาตรการการขึ้นภาษีของสหรัฐ เมื่อมีการส่งทีมล่วงหน้าไป มีสาระสำคัญบางอย่างที่ต้องกลับมาทบทวนในเรื่องที่จะเจรจา ซึ่งจะมีการนัดหารือกันอีกครั้ง แต่ในส่วนของรายละเอียดว่าเป็นเรื่องหรือประเด็นไหนจะให้ทางด้านนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงในรายละเอียดต่อไป นายกรัฐมนตรีแพทองธารกล่าวต่อว่า ในส่วนของประเด็นที่มีฝ่ายค้านเสนอให้รัฐบาลรื้องบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเห็นด้วยหากรัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติ กู้เงินเพื่อรับมือภาษีสหรัฐ เรื่องดังกล่าวต้องรับฟังทุกความคิดเห็นซึ่งจะต้องนำมาพิจารณาประกอบกันว่าจะเกิดผลอย่างไรต้องคำนึงถึงผลกระทบในระยะยาวด้วย หากในระยะยาวมีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ต้อง ให้ทีมทบทวนเรื่องดังกล่าวอีกต่อไปอีก จากคำแถลงต่อไปของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ซึ่ง ก็แถลงต่อไป ว่า เอ่อ ประเทศไม่ได้ช้าเกินไปเนื่องจากสหรัฐอเมริกาประกาศระยะเวลา เก้าสิบ วัน ก่อนขึ้นภาษีจะมีผล ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทบทวนและพูดคุยกับทีมเจรจาอย่างไม่เป็นทางการว่า มีเรื่องใดบ้างที่เราควรจะพูดคุยกันเพราะว่าบางเรื่องเช่นภาษีที่เขาเสียให้เราแพงเกินไปก็ดูเหมือนว่าควรจะปรับให้สมเหตุสมผลเช่นเดียวกับอีกหลายๆประเทศ ซึ่งขณะนี้ทีมงาน ก็ทำงานกันอย่างละเอียดซึ่งถ้าถามว่ามีความล่าช้าหรือไม่นายก ย้ำว่าไม่ช้าเกินไป สำหรับภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจทั่ว โลกก็มีความลำบากค่อนข้างที่จะฝืดเคืองพร้อมๆกัน ซึ่งเราก็ต้องค่อยๆจัดการด้วยความรอบคอบและต้องมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ ทีม ของรัฐบาลไทย ทุกคนกำลังทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องและรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วน เพราะฉะนั้น คิดว่าทำดีที่สุดในสถานการณ์นี้แล้ว นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อไปถึงประเด็นการร่วมมือกันของกลุ่มประเทศอาเซียนในการเจรจาว่า ได้มีการพูดคุยกันกับทางด้านนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน และได้มีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการเล็กน้อยในเรื่องการร่วมมือและการที่ตนเองหรือนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยือนกัมพูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ก็จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของประเด็นผลจากการขึ้นภาษีของสหรัฐจะส่งผลให้รัฐบาลต้องทบทวนนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมซึ่งต้องรอดูว่าในส่วนที่เราจะปรับปรุงได้เราจะสามารถทำได้แค่ไหน แต่ก็เป็นที่แน่นอนว่าเราต้องดูในเรื่องของผู้ประกอบการและเกษตรกรของเราด้วยว่าที่ส่งออกไปเป็นอย่างไร และการนำเข้าของสินค้าจำเป็นของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นได้หรือไม่เพื่อที่จะได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการและพยายามรักษาผลประโยชน์เกษตรกรและผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุด ผู้สื่อข่าวถามเรื่อง Digital Wallet แต่นายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบเรื่องนั้นแต่ไปตอบเรื่องการค้ากับอเมริกา ในส่วนของประเด็นการ ใช้คำภาษาอังกฤษทับศัพท์ว่า balance ของประเทศไทยกับประเทศมหาอำนาจซึ่งจีนออกมาเตือนว่าหากมีการยอมให้สหรัฐมากเกินไปจะกระทบการค้าขาย จีน ก็อาจจะโดนมาตรการตอบโต้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้มีการพูดคุยตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าการเจรจาของไทยกับสหรัฐถึงแม้ไทยจะเป็นประเทศเล็กๆก็ตาม แต่ต้องเจรจาให้เหมือนกับว่าให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย ไม่ได้เจรจาเหมือนกับว่าเป็นประเทศที่เล็กมากต้องยอมทุกอย่าง ซึ่งไม่ได้อยู่แล้วทุกๆประเทศมีความสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้น การเข้าไปคุยต้องมีกระบวนการคิดที่เข้าไปคุยซึ่งตนเองได้คุยกับทีมไปแล้วว่าการที่ไปคุยกันไม่ใช่เป็นการเทหมดหน้าตักเพราะผู้ประกอบการกับเกษตรกรมีความสัมพันธ์กับจีนมากเช่นกัน ประเทศไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับสองประเทศมหาอำนาจก็อยากให้เป็นอย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นทั้งสองประเทศต้อง balance ให้ดี ถ้าจะพยายามอธิบายในตอนท้ายของการแถลงของนายกแพทองธาร เพราะแถลงแล้วยังไม่เข้าใจว่าพูดเรื่องอะไรชัดเจน ก็น่าจะแปลว่า ไทยถ้ายอมอเมริกา อาจจะมีปัญหากับจีน แล้วจีนเหมือนกับจะขู่ไทยว่าต้องระวัง เลยต้องใช้คำว่า balance ให้ดี เหมือนกับไทยถูกบีบทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนายกก็น่าจะออกมาแถลงใหม่ให้มันชัดเจนว่า เราถูกบีบจากจีน ไม่ให้เข้ามาทางอเมริกา หรืออเมริกาบีบเราไม่ให้เข้าจีน แล้วเราจะไปทางไหน นี่คือปัญหาที่ มีความรู้สึกจากการแถลงที่คลุมเครือไม่ชัดเจนไม่ตรงเป้าของนายกรัฐมนตรี การที่รัฐบาลอเมริกันไม่รับนัดเจรจากับรัฐมนตรีของไทย แถมประกาศตามใจชอบขึ้นภาษีเพิ่มเติมโดย ไม่ปรึกษาหารือกับไทย ถือได้ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติไทย ไม่เคารพความเท่าเทียมกันในฐานะประเทศเอกราช สมาชิกองค์การสหประชาชาติและองค์การการค้าโลกเหมือนกัน สมควรที่รัฐบาลไทยจะต้องประกาศจุดยืนให้แข็งขันชัดเจนแม่นยำกว่าที่นายกแถลงไปแล้วเมื่อวันอังคาร ไม่ให้ตกเป็นเบี้ยล่างหรือเป็นที่เหยียบย่ำทำลายเกียรติภูมิของการเป็นประเทศไทยหรือชาติไทย ที่เราเคารพกฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศ รัฐบาลไทยน่าจะประกาศ ดังต่อไปนี้ ในการตอบโต้ กลับไปยังสหรัฐนั้นข้อหนึ่ง รัฐบาลไทยจะยังไม่ขอเจรจา ขอรอจนกว่าสหรัฐจะนิ่งไม่ปรับเปลี่ยนไปมาเช่นทุกวันนี้ สหรัฐยังกลับกรอกเปลี่ยนเพิ่มลดไปมาเสมอโดยไม่รักษาคำพูด รัฐบาลไทยจะต้องแจ้งให้รัฐบาลอเมริกันทราบว่า เมื่อไหร่ จะอยู่กับร่องกับรอยหรือนิ่งอยู่กับที่จะได้เริ่มคุยกันได้ตอนนี้ถ้ายังไม่นิ่งเรายังจะไม่ขอคุยด้วย แล้วก็ไม่มีแผนแน่นอนชัดเจนว่าจะเอายังไงกันแน่ถ้ายังไม่มี ก็ไม่รู้จะคุยอะไร ขณะที่ประชาชนอเมริกันทั่วประเทศตอนนี้ก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของประธานาธิบดีของตนเองและมีการชุมนุมประท้วงทั่วประเทศทุกวันหลายร้อยเมือง หากรัฐบาลสหรัฐนิ่งยืนหยัดในนโยบายประกาศสงครามภาษีนำเข้าชัดเจนแล้วไทยเราจึงจะบอกว่าพร้อมที่จะนัดหมายเจรจา ไม่ใช่ไปนัดหมายแล้วเขาบอกว่า เลื่อนไปก่อน เราจะนัดหมาย เมื่อ อเมริกาพร้อม และเราพร้อมจึงจะนัดหมายตอนนี้ต้องรอไปก่อนแต่ว่าความพร้อมในเรื่องการจะเจรจานั้น เราจะต้องมีความพร้อมชัดเจนเข้มแข็ง อยู่รอล่วงหน้าแล้ว ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรจะเอาอะไรยังไงจะมาอ้างว่าทุกอย่างต้องรอรับฟังความเห็นฝ่ายต่างๆอยู่เรื่อยเห็นทีจะไม่ได้ มันจะหาที่จบไม่ลงตัว ข้อสอง เราควรจะ และจำเป็นจะต้องรอเก้าสิบวันตามกำหนดที่รัฐบาลอเมริกันประกาศไว้เป็นเส้นตายคือวันที่แปดกรกฎาคมสองพันยี่สิบ สิบห้า ผ่านวันนั้นไปแล้วจะมีความชัดเจนหวังว่าจะมีความชัดเจน และหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแน่นอนจะไม่เปลี่ยนใจแล้ว ถึงตอนนั้น หลังแปดกรกฎาคมเราจึงจะเริ่ม ขอเจรจาหรือนัดหมายเจรจา ว่าต้องการอะไรอย่างไร ถ้ายังไม่ถึงวันนั้น รอไปก่อนได้นะครับ ประเด็นที่สามประเทศ ต้องไม่ยอมรับการเจรจาที่ปฏิบัติต่อเราแบบไม่เท่าเทียมกัน ไม่ให้เกียรติกัน ทำกับเราก่อนฝ่ายเดียวโดยไม่เจรจาต่อรองก่อน อย่างที่ทำมาเมื่อวันที่สองเมษายนนั้น ถือว่าไม่ถูกต้อง เป็นการทำร้ายการค้าต่างประเทศของไทยโดยพลการ ไม่หารือก่อนก็ถือว่าเป็นการรุกรานและละเมิดความตกลงการค้าเสรีตามกรอบของ ดับเบิลยู ที โอ วิธีคิดแบบนี้คล้ายกับจีน ที่ว่าอเมริกาไม่ปฏิบัติต่อจีนแบบเท่าเทียมกันเช่นกัน อเมริกาก็ไม่ได้ปฏิบัติต่อไทยแบบเท่าเทียมกันเมื่อไม่เคารพกันก็ต้องรอให้รู้จักเคารพกันและกันอย่างเท่าเทียมกันแล้วจึงจะมาคุยกันน่าจะถูกต้องสมศักดิ์ศรีของความเป็นประเทศอิสระเอกราชอย่างไทยมากกว่า แถมเราเป็นประเทศที่เก่าแก่กว่าสหรัฐอเมริกา นับหลายร้อยปี ข้อสี่ ในทำนองเดียวกันกับที่จีนทำก็คือ เราควรต้องร้องเรียนหรือฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ หรือองค์การการค้าโลกให้ตัดสินว่าสหรัฐมีนโยบายการค้านอกระบบการค้าเสรี ที่กำกับดูแลโดย ดับเบิลยู ที โอ แม้จะไม่มีอำนาจบังคับกับสหรัฐแต่อย่างใดแต่ถ้าหากว่า ประธานาธิบดีสหรัฐ เป็นฝ่ายผิด ก็จะเป็นการประกาศความผิดให้ชาวโลกรับทราบเป็นทางการ และสหรัฐ ได้รับความรับผิดชอบหรือจะรับผิดชอบหรือไม่อย่างไร ก็แล้วแต่แต่ก็จะเป็นโทษ ที่เป็นความอับอายต่อสาธารณชนต่อหน้าชาวโลกได้ ข้อห้าการตอบโต้ด้วยมาตรการเดียวกันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกว่า reciprocal tariff แปลเป็นไทยสำนวนไทยว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหรือเอาไงเอากัน เราควรต้องทำเพื่อให้สหรัฐสำนึกว่าประเทศไทยมิได้ทำอะไรมากไปกว่า ที่จะทำเท่าๆกับที่สหรัฐทำกับเราเราก็จะขอตอบโต้กลับด้วยในอัตราเดียวกันเพื่อให้สงครามการค้าครั้งนี้รบกันอย่างเสมอกันด้วยตัวเลขก่อน เสียหายทั้งคู่ แต่เสมอกันด้วยตัวเลข ขนาดประเทศอาจจะไม่เท่ากันนะ หนึ่งประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกประเภทสินค้า เหมือนที่อเมริกาประกาศเก็บกับเราแต่รอ เก้าสิบ วันหลังวันที่แปดกรกฎาคม สอง ประเทศไทยในระหว่างนี้ก็ขอทำแบบเดียวกันคือขอเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกประเภทสินค้าจากอเมริกาเข้าประเทศไทยเหมือนกับที่สหรัฐกำลังเก็บ จากเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เหมือนกัน รับทุกเท่าๆกัน เราเป็นประเทศเล็กๆขนาดเศรษฐกิจเล็กกว่าหลายพันเท่า เราจำยอมรับทุกข์ทรมานมากกว่าคนอเมริกันไปจนกว่าเราจะหาตลาดใหม่ทดแทนได้ ข้อสามเราขอเก็บภาษีสินค้าพลังงานแสงอาทิตย์จากสหรัฐ สามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ก็เสมอสงครามกันอีกนะครับ ข้อสี่รัฐบาลไทยต้องดูแลสินค้าไทยโดยแท้สินค้าไทยแท้ๆเกิดที่ไทยผลิตที่ไทยส่งออกจากไทยโดยไม่มี สิ่งแปลกปลอมจากต่างประเทศ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรทุกชนิดทุกระดับ สินค้าไทยแท้ๆที่ไม่ใช่การปลอมถิ่นกำเนิดสินค้าจากต่างประเทศที่มาแปลงเป็นสินค้า Made in Thailand โดยป้ายเพื่อการส่งออกต่ออีกทีหนึ่ง ประเด็นที่หกเรื่องใหญ่ ประเทศไทยต้องยก เรื่อง Trade in Service หรือการค้าประเภทบริการขึ้นเจรจาคู่ขนานไปกับสินค้าการผลิตแบบอุตสาหกรรม จะต้องมีตัวเลขชัดเจนว่าประเทศไทยขาดดุลการค้าบริการเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าประเภทการค้าบริการ บันเทิงเพลงซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด การค้าออนไลน์การศึกษาที่คนไทยใช้จ่ายส่งลูกหลานไปเรียนในสหรัฐการท่องเที่ยวการมีกิจการที่ปรึกษาการเงินกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆแน่นอนว่าไทยถ้าได้ตัวเลขจริงๆแล้วควรจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบดุลการค้าบริการกับสหรัฐอเมริกาอย่างมหาศาล ตัวเลขนี้เอาไปรวมกันกับการที่เราได้เปรียบดุลการค้าสินค้าอุตสาหกรรม อาจจะได้ตัวเลขที่เราเสียเปรียบดุลการค้าโดยภาพรวมก็เป็นได้อันนี้รัฐบาลไทยยังไม่ยกประเด็นการค้าบริการมาเป็นประเด็นในการเจรจา ข้อเจ็ดรัฐบาลไทยต้องตอบโต้ทางวิชาการด้วยการอธิบายด้วยเหตุผลเชิงวิชาการ ว่าในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องการค้าเสรี ดับเบิลยู ที โอ ระเบียบการค้าของโลกปัจจุบันว่า หนึ่ง ดับเบิลยู ที โอ หรือองค์การการค้าโลกนั้นทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วโดยมีกฎเกณฑ์หลักการที่ทุกฝ่ายรับรองและปฏิบัติตาม หากมีเรื่องใดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขซึ่งย่อมจะมีแน่นอนหลายประเทศก็ต้องการแก้กฎ ดับเบิลยู ที โอ บางกฎอยู่แล้ว ก็ต้องเจรจากันในกรอบ ดับเบิลยู ที โอ จนกว่าจะ ลุล่วงไม่ใช่มาประกาศสงครามการค้าโดยพลการอย่างที่อเมริกาทำอยู่ทุกวันนี้ จะมาทำตามอำเภอใจเพราะว่าตนเองเป็นประเทศมหาอำนาจอย่างที่ทำอยู่ เราจะไม่ยอมรับ ข้อที่สองเรื่องวิชาการ บอกให้สหรัฐสำนึกว่า สงครามการค้าหรือ Trade War นั้นทุกฝ่ายแพ้ด้วยกันเสียหายด้วยกัน แต่คนอเมริกันจะเป็นฝ่ายแพ้มากกว่า ความอดทนของคนไทยสูงกว่า เพราะอยู่กับความยากจนลำบากยากแค้นได้อึดอดทนดีกว่าและอยู่มายาวนานกว่าคนอเมริกัน เราสร้างชาติและอยู่รอดมาได้ถึงอย่างน้อยแปดร้อยปีฟันฝ่าสารพัดสงครามมานานก่อนที่จะเกิดประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไป เราสู้สร้างชาติของเรามาเป็นเอกราชยาวนานก่อนอเมริกาจะได้รับเอกราชกว่าสองร้อยปี เราสู้กับความยากลำบากในทางเศรษฐกิจได้แน่นอน เรามีปรัชญาชีวิตเศรษฐกิจแบบพอเพียง เราพอหาทางอยู่ได้โดยไม่ต้องมีสหรัฐอเมริกามาค้าขายกับเราแน่ๆ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีจะต้องทำให้ประชาชนชาวไทยมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีอยู่ข้างคนจน แม้จะเป็นคนรวยก็ตาม ทำยังไงจะให้ไปด้วยกันได้ ข้อแปด การรณรงค์ไม่ซื้อสินค้าอเมริกันก็อาจจะเป็นทางออกที่ทำได้ เพียงเพื่อส่งสัญญาณให้ทราบว่าคนไทยพึ่งตนเอง ผลิตสินค้าใช้เองแลกเปลี่ยนค้าขายกับประเทศอื่นๆได้อีกมากมาย เราอยู่ได้แน่นอนโดยไม่ต้องมีสินค้าอเมริกัน ข้อเก้าการรณรงค์สนับสนุนชาวอเมริกันให้ปฏิเสธรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ให้ช่วยกันเรียกร้องประชาธิปไตยและเคารพกฎหมายกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศให้คงทัศนะที่ดีต่อชาวอเมริกันเหมือนเดิม ไม่ก่อให้เกิดความเกลียดชังระหว่างประชาชนสองประเทศอย่างถาวร ว่ากันเฉพาะสี่ปีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี้ ประชาชนสองประเทศต้องไม่เป็น อริหรือศัตรูกัน แต่อาจจะต้องขัดแย้งกันกับรัฐบาล ระหว่างรัฐบาล ข้อสิบ การแสวงหาตลาดใหม่จากมิตรประเทศทั่วโลกตั้งแต่อาเซียนไปถึงยุโรปและแอฟริกา เรื่องนี้ต้องทำกันอย่างเข้มข้น การนัดหมายขยายตลาดนั้นไม่ยากนัก เพราะทุกประเทศได้รับผลกระทบจากนโยบายการค้าแบบเห็นแก่ตัวของสหรัฐทุกประเทศต้องการมิตรประเทศเป็นคู่ค้าใหม่เช่นเดียวกับเรา ข้อสิบเอ็ดสุดท้ายสำคัญที่สุดสมควรจะต้องขยายความในโอกาสต่อไปนะครับแต่โดยย่อโดยสรุปก็คือ ประเทศไทยจะต้องทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศแบบใหม่สุดยกเครื่องใหม่หรือจะเรียกว่าเราจะต้องปฏิวัติเศรษฐกิจของไทยอย่างแท้จริง โดยคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้เป็นรากฐานคือ หนึ่ง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง การค้าเสรี สาม ปฏิวัติการศึกษาไทยใหม่หมดให้รองรับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยรวมเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์การวิจัยและการพัฒนาทักษะการอ่านคอมพิวเตอร์ศาสตร์ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ปฏิวัติการศึกษาปฏิวัติคนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้นำสร้างโลกในระดับมาตรฐานที่นำโลกในวันนี้และในอนาคตได้ การกล่าวเช่นนี้ ถือว่าเป็นการพิจารณาเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่และสำคัญ อาจจะต้องใช้เวลาขยายความในการปฏิวัติเศรษฐกิจไทยในอนาคตนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอจบรายการในบริบทของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ